มันหวานเนี่ยข้างในอ่ะ มีมันแก้วเงี้ย หัวไชเท้า
นี่ก็หลังจากที่เสร็จแล้วก็เอาขึ้นมาได้เลย ครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกวนเจียงทอด สูตรลับๆของอาม่านะครับ นี่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะคือน้ำจิ้มนะครับ รสแซ่บๆตัดเลี่ยนได้เลย นะครับเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันนะครับแล้วรสชาติจะเป็นเช่นไร เดี๋ยวมาดูรสชาติกันนะครับ